อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ มาพบกับครูนัสรุดดีนนะครับสำหรับวันนี้ครูจะมาสอนวิชาการงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่ 2สำหรับหัวข้อวันนี้นะครับเป็นหลักการจัดเก็บเสื้อผ้านะครับ หลักการจัดเก็บเสื้อผ้าก่อนที่เราจะไปดูหลักการจัดเก็บนะครับเรามารู้หน้าที่ของนักเรียนก่อนในฐานะที่เป็นสมาชิกในบ้านนะครับเรามีหน้าที่อะไรบ้างนะครับ พ่อแม่เขาบอกว่าพ่อแม่มีภาระงานตั้งแต่เช้าถึงค่ำเพื่อที่จะไปหา เลี้ยงชีพนะครับให้เราได้อยู่ สบายนะครับ มีเสื้อผ้าให้ใช้มีขนมให้กินใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราเองนะครับ เราเองก็โตพอที่จะช่วยทำงาน บ้าง โอเคใช่ไหมครับต้องช่วยพ่อแม่ของเรานะ จึงไม่ควรให้ท่านทำงานโดยที่เราไม่ช่วยแบ่งเบาภาระ หน้าที่ ในบ้านของเรา หน้าที่ง่ายๆนะครับหน้าที่ง่ายๆนะนักเรียนก็จะต้องสามารถทำด้วยตัวเองให้ได้นะครับ โอเค ก็การจัดเก็บเสื้อผ้านะครับเครื่องแต่งกายก็เป็นหน้าที่ง่ายๆหน้าที่หนึ่งที่นักเรียนจะต้อง มา ทำนะใช่ไหมครับมาทำดูการรู้จักจัดเก็บเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายส่วนตัวให้เป็นระเบียบเรียบร้อย จะทำให้สะดวกในการหาและหยิบใช้เพราะของไม่รกและหาง่าย นะ นี่เป็นหน้าที่ของนักเรียนที่จะต้องช่วย พ่อแม่ของเรานะครับ ทีนี้เรามาดูหลักการจัดเก็บเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายนะครับ ข้อที่1เลยนักเรียนจะต้องทำอย่างไรนะครับหน้าที่การจัดเก็บเสื้อผ้า ข้อที่1เลยแยกประเภทของเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายเช่น ชุดนักเรียน ชุดชั้นในเสื้อกางเกงกระโปรงนะเราจะแยกอย่างไรเดี๋ยวก็เราจะมาดูภาพกันนะครับ ข้อ2เก็บเสื้อผ้าแต่ละประเภทไว้ในตู้อย่างเป็นสัดส่วนไม่ปะปนกัน ข้อที่3เสื้อผ้าที่สวมใส่แล้วจะเปื้อนฝุ่นและเหงื่อใคร ไม่ควรสวมซ้ำและไม่ควรเก็บรวมกับเสื้อผ้าที่ซักแล้ว โอเคมาดูรูปกันนะครับ เห็นไหมครับการจัดเก็บเสื้อผ้าที่สวมใส่แล้วมีวิธีปฏิบัติดังนี้เหมือนที่ครูบอกเมื่อกี้นะครับเสื้อผ้าที่เปียกน้ำหรือ มีเหงื่อนะจากการเล่นกีฬาของนักเรียนจากการเล่นอะไรก็แล้วแต่ของนักเรียนกลับมาบ้านนะครับ เราก็ ควรที่จะผึ่งให้แห้งก่อนที่จะนำมาซัก นะครับบางคนเนี่ย มาปะปนอยู่กับเสื้อ นะ เสื้อที่ใช้แล้วก็จริงแต่ว่าถ้าไม่มีเหงื่อไม่มีอะไรเนี่ย มันก็จะทำให้เสื้อ ที่มีเหงื่อนะเสื้อที่มีเหงื่อ มาปะปนกับเสื้อที่ไม่มีเหงื่อมันก็จะทำให้เสื้อที่ไม่มีเหงื่อเนี่ยนะครับสกปรกไปด้วยตามนะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมา <coughs> แขวนนะ มาแขวนเสร็จแล้วให้มันแห้งก่อน แห้งเสร็จแล้วเราก็มาใส่ในตะกร้าโอเคนะ ขั้นที่2ก็คือให้เราแยกนะครับแยกเสื้อผ้าที่ใช้แล้วตามประเภทใส่ตะกร้า เพื่อง่ายต่อการนำไปซักคือเวลาเราไปซักเราจะไม่ซักปนกันนะ ดูให้ดี ตะกร้าที่1ก็จะเป็นถุงเท้าใช่ไหมครับเป็นถุงเท้าซึ่งสกปรก มากนะถ้าเรามาซักกับเสื้อจะทำให้เสื้อเนี่ยสกปรกไปด้วย นะครับซักยากนะครับ อันที่2ตะกร้าที่2ชุดชั้นในก็ เป็นอีกชุดหนึ่งมาแยกให้สะดวกต่อการ ซักนะครับแล้วก็เสื้อผ้านะ ก็อีกตะกร้าหนึ่งโอเค <coughs> ทีนี้ พอเราซักเสร็จแล้วนะครับ มันแห้งเสร็จแล้วก็วิธีเก็บ เราก็นำมาเก็บในตู้ทีนี้วิธีเก็บในตู้เราก็มาดูนะการเก็บเราเก็บอย่างไรนะครับดูจากข้างบนลงข้างล่าง ผ้าเช็ดตัวเห็นไหมผ้าเช็ดตัว เราอาจจะทำแบบนี้ก็ได้อาจจะพับก็ได้หรืออาจจะม้วนก็ได้เห็นไหมเวลาเก็บมันจะได้เก็บสะดวกนะครับ ผ้าห่มนะผ้าห่มหมอน นะก็เก็บไว้ให้ดี เสื้อเชิ้ตกระโปรงเราก็จะแขวน ส่วนเสื้อยืดเราจะพับนะ นักเรียนดูให้ดีอันไหนคือพับอันไหนคือ แขวนนะ ต่อไปเครื่องแต่งกาย นะเครื่องแต่งกายก็อาจจะใช้กล่อง เก็บอะไรอย่างนี้นะครับกล่องเก็บก็ได้นะ ชุดชั้นในต่างหากเนาะถุงเท้าต่างหาก กางเกงขาสั้นนะก็พับเหมือนกัน นะครับ โอเค ต่อไปเรามาดูเสื้อนะครับ เสื้อที่ไม่ต้องรีดกับเสื้อที่ต้องรีด นะครับ เสื้อที่ไม่ต้องรีดมีอะไรบ้าง เช่นเสื้อยืด เสื้อยืดก็คือเสื้อคอกลมนักเรียนนะ กางเกงขาสั้น ผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดหน้า นะ นักเรียนก็พอจะรู้แล้วนะครับว่าอะไรบ้างนะ นักเรียนอาจจะไปถามผู้ปกครองก็ได้ ตัวไหนซักได้ไหมใช่ไหม ถ้านักเรียนไม่รู้ตัวนี้ รีดได้ไหม ตัวนี้รีดได้ไหมนักเรียนก็ลองไปถามผู้ปกครองดูนะ ผู้ปกครองของเราจะรู้ดีที่สุดนะครับว่าอันไหนที่ รีดได้ อันไหนที่รีดไม่ได้นะ แต่ว่าที่แน่นอนอยู่แล้วก็คือชุดนักเรียนนะครับ ชุดนักเรียนของนักเรียนเนี่ยนะครับ เสื้อแบบนี้เราจะต้องรีดเนาะ ในเกณฑ์สังเกตดูมีไม่กี่ชุดเองที่เราจะต้องรีดใช่ไหมครับ เสื้อรายโยนะครับใช่ไหม เสื้อที่เราออกงานสวยๆใช่ไหม เสื้องาน เราไปไหนมั่งอ่ะ รายโยใช่ไหมทำพิธีต่างๆกิจกรรมต่างๆซึ่งจะต้องใช้ผ้าที่รีดนะครับดูเรียบร้อยนะ เสื้อพวกนั้นก็จะต้องรีดซึ่งนักเรียนจะต้องให้ผู้ปกครองรีดนักเรียนรีดเองได้ไหม ไม่ได้เนาะ ไม่ได้ จะต้องรีดได้แต่ว่าจะต้องอยู่ภายใต้การดูแลของผู้ปกครองนะครับโอเค โอเคเสร็จแล้วนะครับต่อไปเรามาดูใบงานนะ ใบงานก็ให้วันนี้นะครับให้นักเรียนเขียนเสื้อผ้าสวมใส่ที่ต้องรีดและไม่ต้องรีดครูจะแบ่งเป็น2ส่วนด้วยกันนะครับ เสื้อผ้าที่ต้องรีด นะครับ ที่ต้องรีด โอเคครูจะแบ่งเสื้อผ้าที่ต้องรีดมีเสื้อผ้าแบบไหนบ้าง1 2 3 4 5ได้ไหม โอเค เสื้อผ้าที่ไม่ต้องรีด 1 2 3 3ข้อ นะ5ข้อกับ3ข้อ ได้ไหม ได้หรือไม่ได้ เดี๋ยวนักเรียนก็คอมเมนต์มานะถ้าได้หรือไม่ได้อย่างไรเดี๋ยวเราคุยกันในแชทนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับครูขอจบ การสอนเพียงเท่านี้นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์